มาดูกันนะครับร่องเล็กๆนะครับแบบเนี้ย นู่นตีตรงนู้นครับ บอกได้คำเดียวว่ามีลุ้นอ่ะ ตีเวลาตีก็ตีให้ขึ้นป่านะครับไม่ขึ้นป่าก็ ตีให้แบบ ซอฟต์ๆหน่อยอ่ะ ไฟปลาวิ่ง เฮ้ยยอดไม้ โอ้ย ตีได้ไม่ตรงเลย ทำท่าจะกัดครับ หมายนี่แหละ กัดแล้ว กัดแล้ว ใสสวยเนี่ย อู้ โอ้ มันเจ้าพระใหญ่ วัดเป็นติดนะครับบอกได้คำเดียว ใสสวยเลยครับ ลองหยอดตรงนี้นะครับเมื่อกี้ใช้โกโปรนะครับไม่รู้ว่ากล้องมันใช้ได้เปล่าค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ตอนถ่ายไปแล้วมันค้างอะก็จะเสียนะครับตัวเริ่มเลย ก็เดี๋ยวผมจะตีใหม่นะ พูดแล้วก็เซ็งเลยเนี่ย กัดพิษ กัดพิษนะครับ กัดใกล้ๆเลย กัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้วนะกัดอยู่กัดอยู่ ปลาผอมนะครับ ปล่อยครับตอนนี้ ปลาผอม ว่าแล้วส่งโคตรนานเลยมันยังไงเลยอะ ยังไม่ปล่อยเลยอะ นี่ครับ หอมเชียว หุ่นเฟียวเลย โอ้โห หมาดามนะครับปลาในตำนานก็เดี๋ยวผมจะปลดก่อนนะครับแล้วจะปล่อยเลยครับปล่อยที่เดิมนะ เพราะว่าดูดิโอ้โห ทำไมถึงหอมขนาดนี้ โอ้ยังไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวผมดึงยางก่อนครับ ดึงยางออกมาก่อน พอดีครีมมันจับตะเบ็ดไม่ถึงนะครับ โอ้เขาจะออกได้นะครับแล้วก็นานเลยอ่ะ อ๋อปล่อยที่เดิมนะครับเพราะว่าเนี่ยครับ มันจะได้แบบไปโตนะ ไปแล้วไปแล้ว เราต้องโอ้โหเขาจะออกนะครับคือกลัวมันตายครับก็ ปานี้หน่อย ดึงไม่ได้ครับเพราะว่าดึงนี่เหรอมันจะตายแน่นอนเลย ก็ค่อยๆปลด ต้องครีมค่อยๆงัดตะเบ็ดงัดขึ้นนะครับ เล่นเอา นั่นเลย โอเคครับผมเม่นยานะครับ ปลดแล้วครับ ไม่มีผิดหวังครับผมก็เป็นเหยื่อที่ เหมือนว่ามันวิ่งมาจากกึ่งๆจมน้ำนะครับแต่ว่าปลากัดดีครับ action แบบนี้ปลากัดดีมาก เม่นแคระครับผม โอเคครับผมฝากไว้เลยครับผม กับหมายล่องข้างทาง สุดยอดครับผม